พลแก้วเกตประธานสาขาวิชาภาษาไทยด้วยค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะคะ จากท่านอาจารย์สันติ ทิพนาค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ภาษาไทยเรามีข้อดีเด่น เขียนลายเส้นสวยคมสมอาราม เขียนติดไปไม่วะจนพักความ ไม่เปลี่ยนนามกิริยาเหมือนสากล สรรพนามมากมายมีหลายชั้น บ่งสัมพันธ์สองฝ่ายไม่ฉงน คำสุภาพอ่อนน้อมและถ่อมตน บ่งกมลการุณคุณธรรม มีเสียงสูงเสียงต่ำในน้ำเสียง ไพเราะเพียงพจนาภาษาสวรรค์ สร้างสังคีตสร้างรสบทประพันธ์ ใช้เสียงสั้นเสียงยาว เร้าอารมณ์ จึงหลงรักอักษรากว่าชีวิต เป็นมิ่งมิตรยามชื่นยามขื่นขม สู้เขียนคำร่ำไรมาให้ชม คำไม่คมเลือดก็เข้มเต็มหัวใจ คำไม่คมเลือดก็เข้มเต็มหัวใจครับ ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับ การเสริมแรงในวันนี้ไม่ได้มาอวดไม่ได้มาโชว์นะครับอาจารย์แต่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับครูภาษาไทย ทั้งมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี แล้วก็ลูกศิษย์ชั้นปีที่ 3นะครับ ข้อมูลที่จะโชว์เป็นข้อมูลที่คณาจารย์ สาขาวิชาภาษาไทยคณะครุศาสตร์และการพัฒนามนุษย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดมีความภาคภูมิใจที่ลูกศิษย์นะครับ สอบบรรจุเป็นข้าราชการครูภาษาไทยได้นะครับ และออกไปนะครับรับใช้สังคมดอกติ้วนะครับ ดอกติ้วมันบานแล้วครับอาจารย์นะครับ มันบานเสร็จมันยังสามารถเก็บกินดอกกินใบนะครับ หรือเอาไปทำเป็นพืชสมุนไพรเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นช่วยเลื่อนสไลด์ให้ครูด้วยนะครับ ประจำ1คนเลื่อนไปที่สไลด์ที่เป็นข้อมูลการสอบบรรจุของลูกศิษย์นะครับ แต่ละชั้นปีนะครับ ข้อมูลอยากจะให้ดูตั้งแต่รหัส อันนี้เป็นข้อมูลปี 66 ครับอาจารย์นะครับ รหัส 59 นะครับ ถ้าเป็นขึ้นบัญชีสอบขึ้นบัญชีไว้ 3 คน แล้วก็เรียกบรรจุแล้วนะครับ อันนี้เราเก็บข้อมูลแล้วก็นะครับ อยู่ที่สังกัดอะไรบ้างนะก็จะมีสปปนะครับ 60 ครับอาจารย์ที่เก็บข้อมูลพวกนี้เป็นรหัส 59 60 61 เนี่ยนะครับอ๋อขอบคุณครับอาจารย์เชอรี่นะครับนี่ครับ 60 59 60 นะครับ 61 เป็น นักศึกษาที่เรียน 5 ปีครับ นะครับ ดูสถิตินะครับขึ้นบัญชี 60 เนี่ย ขึ้นบัญชีไว้ 34 คน เรียกบรรจุแล้ว 33 คน นะครับอันนี้น่าภูมิใจมากนะครับแล้วแบ่งเป็นสปปสพมนะครับ61ครับอาจารย์ 34 เรียกบรรจุ 100% นะครับ อันนี้เป็นหลักสูตรช่วงโควิดครับ 62 เป็นต้นมาครับ ขึ้นบัญชีไว้ 27 คน นะครับเรียกบรรจุแล้ว 27 ครับ คิดเป็น 100% นะครับอันนี้เป็น 66 นะครับเสริมแรงว่าพวกเราเรียนหลักสูตรภาษาไทยไม่ตกงานครับ นะครับไม่ตกงานขอไปดูที่ข้อมูลปีล่าสุด ที่ลูกศิษย์จบออกไปแล้วไปสอบนะครับ 60 เก็บเพิ่มเติมอีกนะครับ ขึ้นบัญชีไว้ 7 คน เรียกบรรจุแล้ว 6 คนครับ นะครับสปป 5 สพม 1 นะครับ 61 ขึ้นบัญชีไว้ 24 นะครับบรรจุ 20 นะครับสปป 17 สพม 3 คน นะครับ 62 ขึ้นบัญชีไว้ 11 คนบรรจุแล้ว 8 นะครับสปป 7 สพม 1 และปีล่าสุดครับ อยากให้ได้ดูนะครับข้อมูลที่ลูกศิษย์ไปสอบขึ้นบัญชีไว้ นะครับ 27 คนแล้วเรียกแล้วเรียกเยอะมากครับตอนนี้กำลังเป็นช่วง เปิดสอบนะครับรุ่นพี่ ของพวกเราคือรหัส 64 นะครับรหัส 64 กำลังเตรียมสอบที่จะออกไปสู้กับอะไรครับสนามสอบทั่วประเทศ นะครับ 27 คนแล้วก็เรียกบรรจุแล้ว 22 คน นะครับเหลือกี่คนเหลือ 5 คน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสถิติตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับและเป็น ความน่าภูมิใจของคณาจารย์นะครับขอบคุณข้อมูลจากคุณครูธีรศักดิ์รุ่นพี่ที่ จบไปแล้วเราช่วยนะครับเก็บข้อมูลตรงนี้ให้พวกเราเสริมแรงครับคุณครูครับ เมื่อ ได้ไปบรรจุ ทางสาขาวิชาภาษาไทยก็จะมีการอะไรครับ ประชาสัมพันธ์หรือแสดงความดีใจกับลูกศิษย์นะครับที่จบก็จะได้ขึ้นป้ายแบบนี้ครับ อยู่หน้าเพจ นะครับเดี๋ยวพวกเราลอง ลูกศิษย์จากม.อุบลนะครับลองเข้าไปที่เพจสาขาวิชาภาษาไทยแล้วก็จะมีข้อมูลเหล่านี้ครับ พวกเราด้วยนะครับตอนเช้า มันจะมีข้อมูลใหม่ขึ้นมานะครับ เราก็จะ ภาคภูมิใจตรงนั้น นะครับ นี่ครับเพิ่ง บรรจุไปก็มีไปบรรจุที่อุบลก็มีนะครับนี่นะครับอุบลเขตอุบลมี5เขต นะครับบอกลูกศิษย์ อุบลมี5เขตกว้างมากเพราะนั้นสอบที่อุบลก็ได้ นะครับเมื่อกี้สกลนครเห็นไหมครับไปทั่วประเทศได้ ร้อยเอ็ดก็ได้3เขตร้อยเอ็ด3เขต นะครับ อันนี้เพิ่งบรรจุไปนะครับภาวดี นะครับพิมพ์ชนกรหัส63นครพนมก็ไปมาแล้วครับเห็นไหมครับพี่ใครก็ลองดูเอาแล้วกันนะครับสายรหัสใครนะครับ รัชนีวันนครพนมครับเห็นไหมครับไปเที่ยว แถบฝั่งโขงก็ได้นะครับ หรือจะไปที่นี่ครับสพมเห็นไหมครับสพมอุบล อำนาจเจริญนะครับบรรจุรอบที่5นะครับบัตรมาดใหม่ๆครับ โรงเรียนไผ่ใหญ่ศึกษาว่างๆเราก็จะไปเยี่ยมลูกศิษย์ที่อุบลนะครับ นะครับ เนตรนภายโสธรก็ไปได้ นะครับนะไปสอบได้เลยนะครับได้ขึ้นเพจแน่นอนครับ สุทธิชัยใจเย็นหนองคายไปหนองคายไปเที่ยวหนองคาย นะครับอ่ะนะครับ ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับนี่ครับบุคคลที่ ได้รับบรรจุนะครับเพราะฉะนั้นเสริมแรงให้ ลูกศิษย์จากม.อุบลแล้วก็ลูกศิษย์จากราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับได้มีแรงบันดาลใจสักวันหนึ่งเราต้องได้ขึ้นอะไรครับขึ้นเพจขึ้นเพจนะไม่ใช่ขึ้นคานนะลูกนะไม่ใช่ขึ้นคานนะ นะขึ้นเพจขึ้นเพจนะสุดท้ายนะครับขอให้กำลังใจแล้วก็เสริมแรงว่าดอกติ้วนะครับดอกติ้วช่อที่เท่าไหร่นะของพวกเรา17ดอกติ้วที่17ก็จะบานนะครับฝากไปถึงว่าของม.อุบลดอกอะไรเนาะนะครับ <laughs> นะครับโอเคครับขอบพระคุณครับขอให้ได้บรรจุทุกคนครับสวัสดีครับ
ค่ะขอขอบคุณท่านอาจารย์สันติ ทิพนาเป็นอย่างสูงค่ะและในช่วงต่อไปนะคะเราจะเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในช่วงที่2นะคะในหัวข้อการจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพนักศึกษาครูภาษาไทยค่ะขอเชิญตัวแทนนักศึกษาจากทั้งสองสถาบันด้านบนเวทีเลยนะคะเชิญเลยค่ะ